สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อพี่น้องป้องป่ายเมื่อทุกคู่ทุกคน มื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อออกมาเลี้ยงงัว ฝนที่ตกก็เลยคือฝนที่ตก ก็เลยปล่อยงัวสวยจังหน่อยพี่น้อง เพิ่นห้องอยู่พุ่น เพิ่นหิวคือแต่ว่าเฟื่องให้กินแน่ล่ะแต่เช้าพุ่นละ เอ้ามื้อนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ผู้เฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันเสาร์เด้อ เสาร์ที่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับขึ้น ค่ำหนึ่งเดือนสามครับมื้อนี้ออกไม้ค่ำหนึ่งเดือนสามเด้อพี่น้องเด้อ หลายบ้านก็เตรียมงานเด้อพี่น้อง เตรียมงานเฮ็ดบุญเดือนสาม หลายบ้านหลายเมือง เอ้า ก็สิปล่อยงัวออกเลี้ยงจะข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยงัวจะข้าวกันเด้อ ไป ออกไป ไปแล้วครับไปแล้ว ก่อนตัวน้อยก็ดอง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 ไป สิพาพี่น้องไปส้มเบิง งัวนะครับเด้อจะข้าวเด้อบอนกินหญ้ากินยู ปล่อยไว้พุ่นละมื้อแลงพุ่นแล้วจังออกมาเบิงไปหาเฮ็ดเวียกทางอื่น เพราะว่ามีลวดเด้อพี่น้อง นี่ที่มัด มัดถุงพลาสติกไว้นี่ มันดอกออกหมดละหลุดออกหมดละบ่ได้เซ็กได้หยังแต่ว่างัวมันหูจักอยู่ มันมีไฟแล่นน้ำสายนี่ มีไฟแล่นน้ำสายลวดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ก็เดินเช็คเกือบข้อมือพุ่นละย่านมันหักมันคนมันนั่นลงก็งัวจะออก เฮาก็สิบ่รู้ ลงทงแล้ว โอ้ย ไกลเติบได้พี่น้องเอ้ยไกลเด้พุ่น เนื้อที่ก็ยี่สิบกว่าไร่แล้วที่ล้อมอยู่นี่ ที่ล้อม ลวดไฟฟ้า เสียบไฟให้เพิ่น ถ้าฝนตกก็ต้องถอดนะครับเพราะว่ามันบ่มีผลหยังเปลืองไฟซื่อๆฝนตกนั่นเสามันเปียกมันก็แล่นลงดินเบิด ไฟก็แล่นบ่ได้เต็มที่ก็เปลืองไฟซื่อต้องถอดแล้วก็ต้องมามาเบิ่งเพิ่น ฝนตกก็ไล่เข้าคอก <coughs> ไล่เข้าคอกก็ลักแล้วก็ฝนตก บางนึงก็ตกอยู่ปกเป๊กปกเป๊กก็บ่แห้งดอกก็เลยปล่อยให้เพิ่นออกหาเล่นหากิน หาเล่มจังซี่แหละคุณพี่น้อง มีวิวเขา ให้เบิ่งพร้อมเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย สองข้าง สองข้างไร่นานี่ก็ มีแต่สวนยางเด้พี่น้อง เทิงปงไม้แน่เทิงกำลังสิหล่นแน่ ใบยาง อ่าหญ้าก็คือฝนจักหน่อยพู้นล่ะเพิ่นจั่งสิโป่ง งัวน้อยงัวใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูกออกหากิน ตามธรรมชาติตามวิถีชีวิต บ้านนอกบ้านนาเฮา แต่เก่าแฮ่งห่อข้าวเด้พี่น้องห่อข้าวไปเลี้ยง ห่อข้าวไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้แต่เก่าเนาะเพิ่นตื่นเพิ่นจะเข้ามาดม ยามมื้อแลงก็ ไล่เข้าคอกเข้าหลากยามแล้งมัน แต่กี้มันบ่มี ฮั้วมีสวนคน สมัยแต่กี้เฮ็ดนาแล้วแล้วก็ บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ทำการทำงานหยัง หาอยู่หากินหาตึกปลาหาขุดกระปูหาหมักหอย แล้วสมัยแต่กี้ ปล่อยเลี้ยงเลยก็มีผู้ลางคนก็ได้ ยามมื้อแลงก็ลัดเข้าคอกมันก็มาเองเด้พี่น้องสมัยนั้น ปล่อยไปนำหมู่ ผู้ลางคนก็ไปเลี้ยงห่อข้าวห่อน้ำไปเลี้ยง ผู้ลางคนก็ได้ คุมื้อนี้บ่ได้แล้ว คันเลี้ยงก็ต้องมีฮั้วรอบครอบชิด มีฮั้วมีหยังให้เพิ่นออกไปแล้วก็เข้าฮั้วเข้าสวนเพิ่นทำลาย พืชสวนพืชไร่เพิ่น อันนี้มันก็บ่ดี ต้องดูแลเอา มักสิเลี้ยงต้องดูแลรับผิดชอบ เบิ่งของเจ้าของพร้อม อย่าให้เดือดร้อนผู้อื่น ก็บ่ว่าดอกลางเทื่อมันก็หลุดไปเออนั่นก็ธรรมดาสุดวิสัยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ที่เห็นน่ะก็หินโงนผาผึ้งเด้อพี่น้อง หินโงนผาผึ้ง อยู่ ขวามือนี่ก็ที่ไปพุ่นแล้วทำเป็ดทำพวงพุ่นละ อยู่ซ้ายมือก็ มันเหลียวบ่เห็นเด้อมันครึ้มนะครับซ้ายมือที่เป็นสูงๆมีพระพร้อมก็คือ คือวัดถ้ำผาทอง นั่นขาวๆนั่น ผมก็มืดนะครับก็ยังบ่อยากเห็นคักปานใด ยังมืดอยู่ เพิ่นก็หากินจั่งซี้แหล้วยามมื้อแลงก็เอาเฟืองให้กินเพิ่ม แล่นไปสุดพู้นแล้วก็แล่นมา <coughs> สั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ่มีไม้กันสั่นเด้อมือใหม่เด้อนี่ เบิ่งแล้วก็ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ก็เข้าไปเบิ่งแหน่พิมพ์เป็นภาษาไทย ผู้เฒ่า Channel ของผู้เฒ่าบ้านเฮา บ้านนอกคอกนา เฒ่าแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักบ่ได้เด้ ก็จั่งซี้แหล้วหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็คิดเบิ่งแต่ YouTube หลายก็ฮ้วยเฮ็ดเบิ่งก่อนนะค่ามันเป็นซั้นดอก เฮาก็เฒ่าแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักบ่ได้อาศัยแต่ลูกก็ เขาก็มีภาระหน้าที่เขาครอบครัวเขา ก็ต้องมีเหือมีแรงก็ต้อง เพิ่งตัวเองนะพี่น้องเพิ่งตัวเองไปซะก่อน บ่แม่นว่าสิท่าแต่กินนำลูกนำเต้าอย่างเดียว พอเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไป เจ็บไข้ได้ป่วยก็ว่ากันไปอย่างหนึ่งอีก ทางเทิงก็สวนยางเด้อพี่น้องเอ้ยสวนยาง กรีดได้หลายปีแล้วห้าหกปีแล้วกรีดมา สวนยางน้อยทางเทิง พอได้ใช้นำเพิ่นอยู่ ไม้ยูคานี่ก็ปลูกไว้นี่ ไว้จะเฮ็ดคอกงัวเฮ็ด คอกเป็ดคอกไก่แหล้ว เบิ่งพาพี่น้องไปเช็กเบิ่งไฟกันเด้อพี่น้อง เสียบไฟแล้วก็เช็กเบิ่งไฟในลวด เช็กเบิ่งก็บ่ยากเด้ของผม ภูมิปัญญาง่ายๆ เอาลวดขึงไป ใกล้ๆกับต้นไม้ดิบ ต้นดิบนะครับ ถ้ามีไฟ ถ้าลวดมันถืก กับต้นไม้มันก็เสียงดังเฮาก็รู้ว่าไฟยังแล่นอยู่ บ่ต้องใช้เครื่องวัดเครื่องหยัง เฮาก็มาวัดพี้ละไปปลาย สายมันพี้ละ เฮาก็สิรู้ นี่ครับพี่น้อง นี่ลวดนี่ ผมก็สิจ้ำใส่ ได้ยินบ่ครับเสียง นี่คือคือไฟแล่นนะครับมันจะช็อต จะเสียงดังแบบนี้ เฮาก็รู้แล้วว่าไฟมา แล้วก็สุดท้ายมันเฮาก็ไปเช็คเบิ่งตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายดังก็คือบ่มีปัญหา ไฟแล่นตลอดสาย แต่ว่าเฮาย่างเลาะก็เลาะเบิ่งย้าน เสามันหักมันล้ม ย้านงัวย้านควายออก นอกเขตที่เฮากำหนดให้ นะครับ ลมล่ะมื้อนี้ทั้งลมทั้งครึ้ม แต่มื้อแลงสิกรีดยางได้บ่มื้อแลง โอ้ยเดี๋ยวไปกันจะ ภูเขาจนเทินอยู่นั่น ถ้ำพระเด้อถ้ำพระหรือถ้ำพระพุทธไสพระพุทธไสยาสน์ถ้ำผาทอง นะครับ ก็งัวก็หากิน โหไปโหมา นี่ธรรมชาติของเพิ่นก็แบบนี้แหละครับกินแหน่บ่อนนี้ก็ยับไปกินแหน่บ่อนนั่น โอ้อากาศดีเด้อพี่น้อง แต่มื้อใดบ่มีเวียกก็ปล่อยงัวแล้วก็ แขวนเปนำต้นยางนั่นแหล้วแก่ใดแก่หนึ่ง นอนเล่นอยู่หั่นล่ะ นอนเบิ่งงัวเบิ่งควาย แต่ว่า มันบ่พอสิได้นอนดอกมันหั้งมีแนวเฮ็ดอยู่แต่ละมื้อนี่ ก็ก็แก๊กๆไปเข้าเมือในบ้านก็เฮ็ดอยู่บ้าน ออกมานาก็เฮ็ดอยู่นา เอองัวทั้งหมดเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ทั้งน้อยทั้งใหญ่อั่นสิบแปดตัวเด้อพี่น้องตัวน้อยเพิ่นหาวเด้อนั่นเพิ่นแล่นนั่นบ่แม่นเพิ่นย้านหยังเด้อนั่น พู้น ดองหยอกกัน หาวแล้วนี่ฝนตกมาแฮ่งหาว ดีใจ มันมีหมู่เด้ ตะกี้ก็มี ซื้อมาเลี้ยงซื้อแม่มันก็ซื้องัวน้อยแล้วมาเลี้ยงพี่น้องญ้อนว่าทุนเราบ่หลาย แล้วก็บ่ได้คิดว่าสิเลี้ยงมื้อนี้ขายมื้ออื่นเลี้ยงปีนี้ขายปีหน้า เฮาสูงอายุแล้วก็เอามาเบิ่งมาแยง พอ คลายเครียดพี่น้อง ก็เมื่อยแหน่ก็อย่ามัน แม้นเฮาบ่เฮ็ดหยังมันก็เมื่อยอยู่แล้วเฒ่าแล้ว แต่คนอายุน้อยก็ยัง เฒ่าบ่เฒ่าก็ยังเมื่อยคือกัน เฮาก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะนี่ ฮอดยามขาย ฮอดยามมันขึ้นเฮาอยากขายเฮาก็จั่งขายมันบ่ขึ้นเฮาก็ เลี้ยงไว้จั่งซี้แหล้ว บ่ยากเลยซ่าบ่ได้คิดนำมันอย่าไปคิดหลายว่าอยากร่ำอยากรวยญ้อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮาเลี้ยงเบิ่งเลี้ยงแยงเลี้ยงพอมีความสุข อย่างขี้ร้ายก็นี่เพิ่นเพิ่นหากินหญ้านี่เพิ่นก็ขี้ตลอดมื้อเด้พี่น้อง ขี้ยายไปนำใส่ฝุ่น ไปนำไร่นำนานี่ตลอด เฮาเอาลงมาเสริมอีกนี่ ออกใหม่สามค่ำเดือนสามนี่ก็เอาฝุ่นลงนาแล้วนี่เปิดประตูเล้าพร้อม ประเพณีอีสานเฮา ทางประเทศลาวคือกันเด้อพี่น้องทางประเทศลาวเห็นอยู่ใน YouTube แถวสะหวันนะเขตนี่ เดือนสามเปิดประตูเล้านี่เพิ่นก็มี งานคือกัน สองมื้อสองคืนอยู่บ้านหยังบ้านโคกใหญ่เพิ่นนั่น ผมก็เบิ่งใน YouTube เพราะว่า มีเน็ตไอดอลหลายคนอยู่ พวก YouTube แถวบ้านโคกสปป.ลาว มีแรงบันดาลใจ คนไทยก็หลายครับคนไทยเป็นทีมงานบ้านนาเป็น น้องนิวนี่ก็คักอยู่เพิ่นเฮ็ด YouTube ก็ได้ผู้เพิ่นมีความรู้ความสามารถ เฮากับผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าเริ่มเฮ็ดใหม่แล้วครับน้องใหม่ ตัดต่อก็เงอะๆงะๆอยู่ก็ พ่อแม่พี่น้องก็คอยเบิ่งเอาเด้อ มีหยังก็คอยคอมเมนต์คอยบอก กันก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆ ให้เขามาติดตาม กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ คอนเทนต์ก็ยังบ่ได้ตายตัวดอก สิไปทุกทาง คอนเทนต์นั่นเพราะว่ามันบ่ทันนิ่งเราต้องเบิ่งก่อนว่ามันสิไปสายใดดี เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผู้เฒ่า Channel ได้เด้อเพราะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ